สวัสดีครับท่านครับวันนี้เอ่อหน่วยงานที่มาวันนี้หน่วยหน่วยงานไหนอะไรยังไง และก็มีกิจกรรมอะไรครับขออนุญาตแนะนำตัวเองด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ปราณีปทุมมานะคะ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้เราก็เป็นส่วนราชการหนึ่งนะคะ ที่ลงมาในพื้นที่ของที่ตำบลดงลานนะคะ วัดบ้านอ้น เพื่อที่จะมาทำกิจกรรมจิตอาสา เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระพันปีนะคะ
ครับ
วันนี้หน่วยงานที่มาเนี่ยก็จะมีใครบ้าง มีส่วนราชการประกอบด้วยองค์การบริหารส่วนตำบลหนองพอก อำเภอธวัชบุรี
ครับ
ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง จังหวัดร้อยเอ็ด บ้านพักเด็กและครอบครัวนะคะ สำนักงานพมจร้อยเอ็ด หรือว่าวันโฮมของจังหวัดร้อยเอ็ด แล้วก็มีพัฒนาการอำเภอนะคะ พัฒนาจังหวัดนะคะ ในในการมาลงมือร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อทำเรื่องของจิตอาสา
ครับ
เนื่องจากว่าเราเห็นว่าเรามีต้นแบบที่ดีนะคะ
อืม
พระองค์ท่านทรงเป็นต้นแบบของการทำงานเพื่อการเสียสละนะคะ
อืม
ให้ความสำคัญกับการใช้ชีวิตให้มีคุณภาพ ส่วนกิจกรรมส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะเสริมสร้างให้กับบุคลากรของส่วนราชการท้องถิ่นท้องที่นะคะ
อืม
ได้ทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ แล้วเราก็หวังว่าทางวัดบ้านอ้นเนี่ย หลวงพ่อก็มีจิตเมตตาเป็นกุศลอย่างยิ่ง หลวงพ่อเนี่ยได้ช่วยเหลือกับประชาชนนะคะ ครัวเรือนที่อยู่ในชุมชนวัดบ้านอ้น อันนี้เราก็จะเห็นภาพว่าในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดเรามีระบบเกื้อหนุนที่ดีมาก
อืม
นะคะ หลวงพ่อก็กรุณาช่วย ตรงนี้ก็ทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะตอบแทน
อื
พระคุณของหลวงพ่อบ้าง
ม
แม้เพียงเล็กน้อยก็ยังดีค่ะ
ครับ
ก็เลยเกิดเป็นกิจกรรมจิตอาสาในวันนี้ค่ะ
ครับด้วยการนำของท่านและก็ทางนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองพอก
ใช่ค่ะท่านนายกนิพนธ์ค่ะ
อืมและกิจกรรมแบบนี้จะทำไปเรื่อยๆไหมครับหรือว่าเฉพาะกิจการยังไงฮะ
ค่ะ ค่ะ เราก็อยากจะทำไปเรื่อยๆนะคะ เราก็อาจจะเป็นส่วนส่วนหนึ่งในการทำเพื่อให้เห็นเห็นความต่อเนื่องของกิจกรรมนะคะ ในวันสำคัญ หรือแม้แต่ว่าทำเพียงเศษเศษเสี้ยวเล็กๆ
อืม
แต่ว่าไม่ได้ทำออกมาเป็นข่าวก็มี เราก็ลงมือทำให้เห็นเป็นรูปธรรมอะค่ะ
อืม อืมทำไมท่านหัวหน้าถึงคิดว่าวัดบ้านอ้นหรือว่าพระอาจารย์พระมหาอุดรธรรมปัญโยเนี่ยได้ช่วยเหลือสังคมหรือว่าได้มีกิจกรรมดีๆท่านท่านดูจากตรงไหนฮะ
โอ้ดูจากผลผลการปฏิบัติที่ท่านทำค่ะ เพราะว่าท่านลงชุมชนเนี่ยท่านก็ไม่บอกผู้นำชุมชน
อืม
ท่านไม่ได้ทำอะไรเพื่อเป็นข่าวนะคะ ท่านทำด้วยจิตวิญญาณจริงๆ
ครับ
ความเมตตาของท่านเนี่ยมันมันเป็นสิ่งที่เราประจักษ์ด้วยตัวเราเอง
อืม อืม
นะคะ แล้วก็จากข้อมูลข่าวสารที่ที่ท่านไม่ได้ทำอะไรเพื่อเปิดเผยเป็นสาธารณะ แต่เราก็เห็นในกุศลที่ท่านกรุณามีให้กับพี่น้องประชาชนที่ยากจนและเดือดร้อนนะคะ
อืม
ในจังหวัดนะคะ
ครับ
ค่ะ ก็เลยเป็น
ท้ายที่สุด อ่าท้ายที่ท้ายที่ท้ายท้ายที่สุดท่านมีอะไรที่จะเพิ่มเติมเชิญเลยฮะ
ค่ะ จริงๆแล้วอยากจะเรียนว่าวัดเนี่ยนะคะ เป็นระบบเกื้อหนุนทางสังคมที่ดีมากๆ ไม่เพียงแต่วัดบ้านอ้นนะคะเรียนเชื่อว่าจังหวัดร้อยเอ็ดเราเนี่ยมี หลวงพ่อหลายท่านมากที่มีจิตกรุณาแก่พวกเรานะคะ เพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง ก็อยากจะให้สิ่งดีๆเหล่านี้เกิดขึ้นในจังหวัดร้อยเอ็ดมากๆ แล้วก็เป็นกุศลผลบุญไปสู่กลุ่มเปราะบางนะคะ ที่ยังเดือดร้อนประสบปัญหาทางสังคมที่ได้รับความช่วยเหลือ ดูแลอย่างทั่วถึงต่อไปค่ะ
ครับผมครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมดูบรรยากาศนิดนึงนะท่านน่าจะได้ทำความสะอาดดูต้นหน่อยนะ
ค่ะ
ตอนนั้นพัดดูเองเลยเหรอฮะดูดูเองเลยวันเนี้ย
เราไม่ต้องไปขายข้าวแกงนะ ใช่ค่ะ อยากจะทำค่ะ อยากจะทำ
สดๆเลยนะนี่ครับท่านผู้ชมครับ ดูท่านหัวหน้าพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ท่านก็ลุยด้วยตัวท่านเองเลยนะฮะ
ค่ะ แต่วัดสะอาดนะคะ
นะ
วัดเนี่ยสะอาดอยู่แล้ว
<laughs> ก็ดีฮะท่านเป็นจิตอาสาดีครับท่าน นะฮะท่านผู้ชมครับ ก็โอกาสดีนะฮะเห็น ทางเจ้าหน้าที่จากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หลายคนรู้จักคุ้นเคยกันนะฮะเนี่ยยังไม่ได้ทักเข้าไปทักทายกันเลย
ทางตำบลหนองพอกก็มาเยอะนะคะ
อ๋อเหรอฮะน้องพ่อก็มาท่านนิพนธ์มาไหมในวันนี้
ค่ะ ท่านที่พลจะตามมาค่ะตอนนี้ติดประชุมด่วนแล้วก็พัฒนาการจังหวัดก็ส่งผู้แทนมาด้วยค่ะ
เราตามมาใช่ไหมฮะ อ๋อสาธุดีแล้วฮะท่านดีแล้ว
ค่ะ หัวหน้าบ้านพักเด็กก็มานะคะ
ฮะใช่ไหมฮะเออสาธุดูดูดูแล้วก็มีแต่ความขยันทุกคนเลยเนาะ
ค่ะ
อ่าโชคดีมีความสุขทุกคนเลยนะฮะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
โอเคครับท่านสวัสดีครับสวัสดีครับเยี่ยมเลยฮะ